ศิลปินครับพ่อจิ๋วครับพ่อเอนะครับ
ครับผม
เอาสดๆได้พี่น้องครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับที่มาขัดเวลาของพี่ของน้องศิลปรเดเตยซึ่งวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายหลานะครับครบ 18 ปีเต็ม ขอบคุณความมาความแพงขอบคุณความเมตตาที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ ซึ่งเริ่มต้นจากศูนย์ร้องเพลงไม่เป็นครับร้องเพลงบ่เป็นร้องเพลงยังบ่รู้จักคีย์ยังบ่รู้จักจังหวะ แต่ด้วยความพยายามและโอกาสที่พี่น้องหยิบยื่นให้นะครับเฮ็ดให้เขาได้มีการพัฒนาจากปีนั้นจนมาฮอดมื้อนี้นะครับ จึงกะยังพอในเก่งก็ยังสิเรียนรู้และฝึกฝนเจ้าของไปอีกไกลนะครับ ก็ขอบคุณที่พี่น้องยังให้โอกาสนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกพ่อกับบ่มีหยังก็นอกจากความหักความปรารถนาดีที่มีต่อลูกในปัจจุบันและอนาคตก็ขอให้ลูกพยายาม พัฒนาเจ้าของให้สมกับที่พี่น้องเพิ่นให้โอกาส ให้สมกับที่พี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นแพง เฮ็ดโตให้มันดี เป็นคนดีในสังคม ถึงสิบ่ได้ดีที่สุด แต่ขออย่าไปเป็นภาระของสังคมอย่าเฮ็ดให้สังคมเดือดร้อนอย่าเฮ็ดให้คนรอบข้างเดือดร้อน ก็ขอให้ลูก มีแต่คนฮัก มีแต่คนเมตตาไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของพี่น้องประชาชน และก็ให้ฮักพี่น้องคือจังพี่น้องฮักลูก ขอพี่น้องให้ลูกเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อลูกเด้อ Happy birthday
18 ปีเต็มไม่ได้บอกเลขเลย18 ปีเต็มนะคะ
18 ปี